มีผลอะไรมาก
ตอนนี้เราใส่เสร็จแล้วมันก็จะไม่เสมอกันสักเท่าไหร่ มันจะเป๋ไปเป๋มานิดนึง แต่ว่าตอนนี้เราก็ ไม่ต้องสนใจเราก็ทิ้งไว้ก่อน ตอนนี้เราก็มาทำตัว servo กันหาง ก่อนเลย เอานี้เสียบการ์ดเซตเสียบเข้าไป
Pas de soleil, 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 pas de soleil.
มันจะขึ้นหน้าอย่างนี้นะ ทีนี้ก็กดปุ่มนี้ ปึ๊บ เราเลือก servo กันหางก่อนเลย ไปที่ตัวคำว่า tail ทันไหม
ครับ
กดเข้าไป คำว่า servo type เนี่ย เราจะต้องเลือกให้มันเป็น 760233 เพราะว่า servo KT มันเป็น 565 ตัวนี้ พอเราเลือกเสร็จแล้ว เราสังเกตว่าเราโยกเงี้ย มันก็จะทำงานเห็นไหม มันก็จะทำงาน ตอนนี้เราก็ ใส่ arm เข้าไป arm ที่มันอยู่กับตัวนี้ เราก็ใส่เข้าไป
ใส่แนวไหนครับ เอาอันนี้หันข้างหลัง
servo มันจะอยู่อย่างนี้ใช่ไหม มันต้องอยู่อย่างนี้ เพราะว่าเราจะต้องมาล็อกกับน็อตข้างนี้ เราก็ใส่ arm เข้ามานี่ให้มันหันออกไป ประมาณนี้ เปิดนี่ให้มันได้ฉากอย่างนี้ ให้มันได้ฉากแนวนี้ใช่ไหมล่ะ เสร็จแล้วเราก็ ไอตัวนี้เราถอดออกมาหน่อยก็ได้ เราก็ยึดน็อต เข้าไปเลยก็ได้ ถ้ามันไม่ได้ระยะเราก็ค่อยมาหมุนหูลิงเอาเข้าออกอีกทีนึง แต่ว่าเราต้องตั้งตรงนี้ให้มันได้ฉาก เราจะได้ไม่ต้องมารื้อเข้ารื้อออกอีกไง พอเข้าใจนะ มาตอนนี้เราก็ดันเข้าไป ถ้ามันใส่ มันจะใส่ไม่ได้มันติดมั้ง ตอนนี้เราก็มายึด servo กันหางนะครับ ให้มัน อยู่ ตรงตำแหน่งที่มันควรจะอยู่นะครับ ข่มขืนมันสักนิดนึง หลังจากที่เราใส่ arm เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็ตั้งให้มันได้ฉากแล้วก็ ยึดน็อต ไปเลยนะฮะ ก็จะได้ทำการตั้ง limit เดี๋ยวตอนเราจะเริ่มตั้ง limit กันหางก่อนนะฮะ ตอนนี้ โอเค ได้แล้ว เราก็ขันตัวนี้เข้าไปได้เลย อันนี้จะใช้เป็นเบอร์2ทีนี้เรา จะเสร็จละ เสียบแบตเลย แล้วก็รอให้มันเซ็ตตัว ใกล้จะได้บินละ มันจะจึ๊ก
ไม่มา
ๆโอเค ตอนนี้ servo กันหางเนี่ย มันจะไป เห็นไหม มันจะไม่ได้ limit มัน ก็คือว่าสุด มันสุดที่ตรงนี้ อันนี้มันยันด้วยเห็นไหม มาพอทางนี้ปุ๊บมันเหลือ เพราะฉะนั้นเราต้องขันเนี่ยเข้าไปอีกเยอะเลย แกะมันออกมา ดึงแบตออกก่อน แกะออกมา ขันเข้าไปให้เยอะๆเลย ขันเข้าไป
เนี่ยเหรอ
ขันเข้าไป เพราะระยะมันไม่ได้
ใช่ได้
เพราะว่าที่มัน center ของมันนี่คือมันไอตัว tail slide มันไม่ได้อยู่ตรงกลาง มันอยู่แบบว่ามันมาออกมาทางข้างนอก เพราะฉะนั้นในตัว ขาเล้งเราก็ต้องขันเข้าไป
มีอะไรอยู่ข้างในถุง
ตัวตั้ง swash plate เราหันให้ตัวหนังสือมันลงมาข้างล่างอีกทีอีกรอบนึง โอเค ใส่เข้าไปเลย คราวนี้ เปิดวิทยุเสียบแบต ตอนนี้ดูดิว่า center ของมันได้ไหม ตรงนี้ด้วย เสียบแบต มันก็พอได้อยู่นะ แต่ว่า center ของมันยังไม่ตรงกลาง เดี๋ยวเอาตัวการ์ดเซตเสียบดู เดี๋ยวมาดูความถี่กัน เดี๋ยวมาดูระยะนะว่าการตั้ง limit กันหาง มันได้ไหม106 104ดูแล้วจะไม่ได้ น่าจะต้องขยับ arm เข้าไปอ่ะ มันก็จะงานใหญ่นิดนึง ก็คือว่าตอนนี้คือเราปิด job ไปแล้วก็คือขันน็อตเข้าไปแล้วอันนี้ไปแล้วหมดแล้ว ตอนนี้เราก็ต้องมาคลายออกแล้วก็ขยับ arm ให้มันเข้าไปข้างในหน่อยไอ้ตรงนี้เราขันเข้าไปเยอะแล้วเนาะ พอสมควรเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้น arm มันจะต้องแบบว่า มันต้องเข้าไปอีกล็อกหนึ่งใช่
ล็อกหนึ่งใช่ไหมครับ
หลังจากที่เราตั้ง arm แล้ว
อาร์มแขนจะอยู่ข้างไหนครับซ้ายหรือขวาก็ได้ใช่ไหม
ถูกแล้วเนี่ยใส่เข้าไปถูกแล้ว ตรงนี้มันจะ ยากนิดนึง ง้างไอ้นี้ลง แล้วก็ยัดเข้าไป โอเค ทีนี้ก็ เราก็เล็งให้รูไอ้ตรงเล็งให้รูมันตรงเนี่ยแหละ มันจะ เราต้องใช้ ความสามารถพิเศษนิดนึง คือมันสามารถใช้ servo กันหางตัวเล็กก็ได้ไง เพราะว่ามันจะมีตำแหน่งของการยึดน็อตเนี่ยเป็น2ตำแหน่ง ตีสังเกตว่าตรงนี้มันจะอยู่ center แล้วเนาะ เห็นไหมมันจะอยู่แทบจะตรงกลางแล้วใบมันก็จะได้ pitch ศูนย์ตอนนี้เหลือแต่เราตั้ง limit อย่างเดียว ตอนนี้เราลองโยกดู ข้างนี้จะพอดีแต่ข้างนี้มันจะยัน เพราะฉะนั้นเราต้องตั้ง limit ก็คือเอากาเซ็ตเสียบ ทีนี้เราดูนะว่าเราเข้าไปเมนูลองกดเองเนี่ย เราลองกดเองไหมล่ะ กด ESC แล้วก็กดเลื่อน ไปที่คำว่า tail ไปที่คำว่า tail กด enter เข้าไปตัวนี้ ตอนนี้เรากดมาเลือกมาที่ servo travel กดเข้าไป enter แล้วตอนนี้เราลองโยกหางดูนะ อันนี้คือพอดีนะ ไม่ต้องทำอะไร ส่วนข้างนี้คือยัน เราก็กดเข้าไปทีหนึ่ง กด enter เข้าไป แล้วเราก็ลดตัวเลขลง ทั้งที่เราโยกตรงนี้อยู่ ลดลง ลดลงอีก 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 ลดอีกจนกว่ามันจะหายดัง ลดลงอีก อีก หายดังละพอที่70
ยังดังอยู่
อาจจะ6อาจ6 6 5 6 5โอเคได้แล้ว เรียบร้อย ตอนนี้เราก็กด ESC ออกมาหน้าหลักเลย อีกทีหนึ่ง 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 เราลองโยกดู ปึ๊บ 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 ตอนนี้เราดูดิว่ามันกันถูกทางไหม เราก็ โยกหางฮอไปแบบนี้ สังเกตว่าพอเราโยกมาทางขวาเนี่ยตัว tail slide จะวิ่งสวนทางกับที่เราโยกเห็นไหม อันนี้คือถูกต้อง นี่คือถูก แต่ทีนี้ในส่วนของเกณฑ์หางเนี่ย เราต้องไปดูที่ตัวนี้ ไปตัวที่ตัว adjust เกณฑ์หางมันก็คือจะเป็นตัว TR เกณฑ์ ทีนี้มันขึ้นเป็น120คือโคตรเยอะอะ เยอะมาก เราต้องลดลง อ้าว เราต้องลดลง ทำไมมันลดไม่ได้อะ อ๋อ มันตั้งให้ใช้ที่วิทยุ ตอนนี้เราต้องใช้เป็นที่กล่อง เราอย่าไปตั้งที่วิทยุ Radio มาที่ตัว ไฟล์ตัวนี้ Bank Select ตรงนี้เราต้องเลือกให้มันเป็น Bank 0 เพื่อจะให้ตั้งที่ตัวกล่อง จับคอไว้นิดนึงเผื่อมันหมุน รอมันวิ่งจนเสร็จ ตอนนี้ เราก็มาดูที่ adjust ใหม่ ค้าง เดี๋ยว ดึงแบตออกเสียบใหม่ดีกว่า มันค้าง มาเสียบใหม่ เสียบให้หน่อย เข้าไปดูที่ adjust ใหม่ แล้วก็ไปที่คำว่าบางทีเนี่ย TR gain มัน 75 ตั้ง 55 ก็พอ ไม่ต้องเยอะ นี่ 55 แล้วก็กดออกมา สังเกตว่าตัวนี้พอเราโยกปุ๊บมันจะน้อยหน่อยเห็นไหม ตอนแรกมันเยอะเกินไปไง เพราะว่าเหมือนหางมันจะสั่นๆกระพือกระพือ
มันก็ไวเกินใช่ไหมครับ
แล้วอันนี้ คือการถูกทางแล้ว อันนี้เรามาดู stick โยกไปทางขวา tail slide ไปทางซ้าย โยกไปทางซ้าย tail slide ไปทางขวา อันนี้คือถูกต้อง หางจบละ เราไม่ต้องทำอะไรละ ตอนนี้เรามาดูแนวลวด มันเบี้ยวไหม ถ้าแนวลวดไม่เบี้ยว ใช้ได้ เราก็ขันตัวนี้ยึดไปเลยก็ได้ ขันเลย
Pas de soleil, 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 pas de soleil.